สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับน้องฟ้านะคะ น้องฟ้ามากับสูตรฮานอยพิเศษนะคะ วันนี้เป็นสูตรที่หาตัวเด่นนะคะ 2 ตัวนะคะ เล่นบนล่างเนาะ ก็อันดับแรกฝากกดไลค์กดติดตามช่องของน้องฟ้าไว้ด้วยนะคะ ก็จะมีคลิปสูตรยี่กีแล้วก็ฮานอยนะคะ เราก็มาดูสูตรกันเลยนะคะ สูตรของน้องฟ้าง่ายๆนะคะ น้องฟ้าก็ย้อนสถิติไปตั้งแต่วันที่ 2 เดือน 5 นะคะ จนถึงวันที่ 19 นะคะ อัดคลิปวันที่ 20 ค่ะ มาดูกันเลยนะคะ สูตรอันดับแรกก็ให้ดูแค่หลักพันนะคะ หลักพัน 2 งวดย้อนหลังมาบวกกันค่ะ จะได้ 5 บวก 2 นะคะ เท่ากับ 7 ค่ะ แต่ว่าตัวเด่นยังไม่ใช่ 7 นะคะ ตรงนี้น้องฟ้าจะลบ 1 ตรงนี้บวก 1 ค่ะ ตัวเด่นของเราตัวแรกคือ 6 นะคะ เด่นตัวที่ 2 คือ 8 ค่ะ เด่น 6 8 วันที่ 4 นะคะ ก็จะมี 6 นะคะ ที่เข้าเลขล่างนะคะ งวดนี้เข้าค่ะ ไปต่อเลยนะคะ งวดวันที่ 5 ก็ให้ดูย้อนหลังไปก็คือ 5 กับ 9 แบบนี้นะคะ จะได้ 5 บวก 9 ได้ 14 ค่ะ ใช้แค่หลักหน่วยพอนะคะ ลบ 1 คือ 3 ค่ะ บวก 1 คือ 5 วันที่ 5 นะคะ ก็จะเห็นเลข 3 นะคะ ที่เข้าเลขบนนะคะ งวดนี้เข้าค่ะ ไปต่อเลยนะคะ ก็จะเป็น 9 ใช่ไหมคะ 9 บวกกับ 6 ค่ะ ได้ 15 นะคะ ใช้แค่หลักหน่วยพอค่ะ ลบ 1 เหลือ 4 บวก 1 เป็น 6 นะคะ วันที่ 6 นะคะ ก็จะเห็นเลข 6 นะคะ ที่เข้าเลขบนค่ะ งวดนี้ 6 เข้านะคะ ไปต่อค่ะ วันที่ 7 เนาะ ก็ใช้ 6 นะคะ กับ 7 บวกกัน 6 บวก 7 6 บวก 7 ได้ 3 นะคะ ก็ลบ 1 เหลือ 2 บวก 1 เป็น 4 นะคะ เด่น 2 4 วันที่ 7 นะคะ ก็ไม่มี 2 กับ 4 นะคะ งวดนี้จะเป็นงวดที่หลุดไปนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไปดูงวดถัดไปกัน ใช้ 7 กับ 0 นะคะ 7 บวก 0 ได้ 7 ค่ะ ก็ลบ 1 คือ 6 บวก 1 คือ 8 ค่ะ วันที่ 8 นะคะ 6 เข้าเลขล่างค่ะ 8 เข้าเลขบนค่ะ ก็จะเป็นเด้ง 2 ตัวนะคะ กลับมาเด้งนะคะ ไปต่อค่ะ 0 บวก 4 นะคะ รอบนี้ 0 บวก 4 ได้ 4 ค่ะ ลบ 1 เป็น 3 บวก 1 เป็น 5 เด่น 3 กับ 5 นะคะ วันที่ 9 ไม่มี 3 กับ 5 งวดนี้จะเป็นงวดที่หลุดค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ไปดูในงวดถัดไปนะคะ 4 กับ 8 ค่ะ 4 บวก 8 นะคะ เป็น 12 เนาะ ใช้แค่หลักหน่วยคือ 2 ลบ 1 คือ 1 บวก 1 เป็น 3 เด่น 1 กับ 3 นะคะ วันที่ 10 นะคะ ก็ 3 เข้าเลขบนนะคะ งวดนี้ก็กลับมาเข้าค่ะ ไปต่อเลยค่ะ 8 บวกกับ 2 นะคะ 8 บวก 2 ได้ 10 ค่ะ ใช้แค่ 0 นะคะ ลบ 1 คือ 9 บวก 1 คือ 1 ค่ะ เด่น 9 1 วันที่ 11 นะคะ ก็จะมี 9 บน 9 ล่างนะคะ งวดนี้เข้าเลข 9 เด้งบนล่างนะคะ 2 เด้งค่ะ ไปต่อเลยนะคะ ใช้ 2 กับ 3 นะคะ บวกกัน งวดนี้นะคะ 2 บวก 3 เป็น 5 ค่ะ ได้ 4 กับ 6 นะคะ เด่น 4 6 งวดที่ 12 นะคะ 4 เข้าบน 4 เข้าล่าง แล้วก็เจาะแตกนะคะ 4 กับ 6 เนาะ งวดนี้ได้ 3 เด้งนะคะ เพราะว่าได้เจาะ 6 4 เข้ามาค่ะ ไปต่อเลยนะคะ งวดนี้เอา 3 กับ 8 บวกกัน ก็ 3 บวก 8 นะคะ ได้ 11 ใช้แค่หลักหน่วยค่ะ ลบ 1 คือ 0 บวก 1 คือ 2 ค่ะ เด่น 0 2 วันที่ 13 นะคะ 0 เข้าเลขบน 2 เข้าเลขล่างนะคะ งวดนี้เข้า 2 ตัวเลยก็คือเด้งนะคะ บนล่างนะคะ สูตรเดินสวยนะคะ ตอนนี้ แล้วก็มาดูรอบนี้ใช้ 8 กับ 7 เนาะ 8 บวก 7 นะคะ เป็น 15 นะคะ ใช้หลักหน่วยคือ 5 ลบ 1 คือ 4 บวก 1 คือ 6 นะคะ เด่น 4 6 วันที่ 14 นะคะ 4 เข้าเลขบนค่ะ เป็นเบิ้ลด้วย 4 นะคะ เข้า ไปต่อเลยค่ะ ใช้ 7 กับ 2 นะคะ 7 บวก 2 เป็น 9 ค่ะ ลบ 1 คือ 8 บวก 1 คือ 10 ก็ใช้หลักหน่วยคือ 0 นะคะ เด่น 8 0 วันที่ 15 นะคะ 8 เข้าเลขบนค่ะ เลข 8 เข้านะคะ ไปต่อเลยใช้ 2 กับ 1 นะคะ 2 บวก 1 เป็น 3 ค่ะ ลบ 1 คือ 2 บวก 1 เป็น 4 เด่น 2 4 ค่ะ วันที่ 16 นะคะ เลข 2 แล้วเข้าเลขบนนะคะ วันนี้เข้าค่ะ ไปต่อเลยค่ะ ใช้ 1 กับ 3 บวกกันค่ะ ก็จะได้1บวก3ได้4ค่ะ ลบ1เป็น3บวก1คือ5เด่น3 5ค่ะ วันที่17นะคะเลข5เข้าบนเลข5เข้าล่างนะคะ5เราเข้าบนล่างนะคะ3บวก8นะคะ ก็3บวก8จะได้11นะคะ ใช้หลักหน่วยคือ1ค่ะ ลบ1คือ0บวก1คือ2เด่น0 2ค่ะ วันที่18นะคะ เลข2นะคะ แล้วเข้าเลขบนค่ะ รอบนี้2เข้านะคะ ใช้8กับ5นะคะ8บวก5ได้13นะคะ ใช้หลักหน่วยคือ3ค่ะ ลบ1คือ2บวก1คือ4เด่น2 4ค่ะ วันที่19นะคะ4เข้าเลขบนเป็นเบิ้ลด้วย4เข้าเลขล่าง งวดนี้4เข้าบนล่างเด้งนะคะ ทีนี้นะคะวันที่20ค่ะ ก็ใช้5กับ1นะคะ วันที่20เนี่ยใช้5กับ1นะคะ5บวก1เป็น6นะคะ ลบ1คือ5บวก1คือ7ค่ะ วันที่20นะคะ ก็จะเด่น5 7นะคะสำหรับวันที่20พฤษภาคมนะคะ เก็บไว้พิจารณาได้เลยนะคะ กับสูตรนี้นะคะ หลุด2งวดนะคะ แล้วก็สถิติค่อนข้างดีนะคะ เด้งบ่อยด้วยนะคะ หากพี่ๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนนะคะ ไม่อยากคิดเลขแล้วอยากมาเข้ากลุ่มกับน้องฟ้านะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ มีกลุ่มแนวทางให้นะคะ น้องฟ้าต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ